สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Palworld นะฮะ <laughs> ต่อจาก part ที่แล้วเฮ้ยตัวอะไรมาแทงเลยแล้วกัน แทงเลยครับ แทงเลยครับ 46% ครับ ได้ไหม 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 ได้ครับ โอเค ดีนะได้ stone ด้วยครับ โอ้มีกรงมีไก่แถวๆนี้เพียบเลยว่ะ อุ้ยเริ่มคลิปมาก็ได้ของดีเลย โอเคไก่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิ น้ำแข็งเหรอ เอาวะ เอาจะว่าเอาจะว่าเอาจะว่า โอเคเวล up เวล8เวล8เฮ้ย ผมต้องเอาชนะมันให้ได้ใช่ไหม ถึงจะได้ไอ้น้องที่อยู่ในกรงเนี่ย ไหวเหรอเรา up แต่ stamina เลยนะ <laughs> โอเคเราน่าจะ up เลือดอะไรบ้างเนาะ เลือดนะฮะ เลือด attack ด้วยนะครับผม stamina ครับ โอเคนะครับผม เราต้อง up พวกนี้ด้วยนะ up แต่น้ำหนักนี่ไม่น่าจะไหวครับ มีอัมบาก้าด้วยป่ะ เดี๋ยวจะสู้ม่อนไม่ได้ครับ นี่แก๊งเนี่ยมันอยู่เป็นแก๊งเว้ย 6% หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มันอยู่เป็นชาวแก๊งเลยนะฮะ ไม่น่าจะสู้ไหวตอนนี้ครับ บิว เปาบ็อก and device you capture from this ใช่ อยากจะทำเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะผมกำลังหาเสาอยู่ครับ เพราะผมต้องการบิวเปาบ็อกนั่นน่ะ อุ้ยติดน้ำแข็ง เอาเวน ถอยมา ต้องหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อน ชงวะ ตัวอะไรฟะเนี่ยเยอะแยะเลย เอาชงวะ ไอ้ยา ตัวอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยครับแร่ก็มีเพียบเลยครับ แร่ไว้สร้างบอลนะเนาะ บอลเราใกล้จะหมดแล้วยังเนี่ยไปดูก่อนครับ หมดละ <laughs> โอเค ถือโอกาสขุดแร่เลยแล้วกัน หมดพอดี อ้าวหิวแล้วครับ นี่มันเกมเอาชีวิตรอดของแท้เลย นี่ครับเบอร์รี่นะฮะ โอ้ย เลือดน้องก็ค่อยรีเจนขึ้นว่ะ โอเค ให้น้องออกมากินข้าวก่อน กินข้าวกินปลา เจือดเจือดสวัสด โอเค เราต้องทำบอลฮะ สตามิน่าหมดครับ เฮ้ย ชงวะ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  ต้องการบอลอย่างเยอะ เอา อย่าบอกว่ากำลังจะมืด งานหยาบแล้วทุกคน งานหยาบแล้วทุกคน มา โอเค คือทางนู้นมีอะไรเอ่ย อะไรกันนะ โอ้ ไปสเปีย ไข่ปะ นะครับ มันมืดนะ โอเค อุ้ยแร่เพียบเลยแถวๆเนี้ย เดี๋ยวเราไปที่เสากันก่อนแล้วกันครับ เสามันบอกว่าอยู่ข้างบนนี้ ชืด สวัสดีครับ ผมมาอย่างสันติครับ อาชืบอาชืบ ข้ามาอย่างสันติ ชืบพืบพืบพืบ โอเค อยู่ข้างบนนะใช่ไหม อ้าว อ้าว ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไม่ได้จะรับเขาตอบ ฉันต้องซ่อนตัวเองมากมาย ไม่ให้เธอรับรู้ได้จากสายตา ทางนี้ โอเค เจอแล้ว ชืบ มันนี่เป็นเสาใหม่นะ โอ้โห Unlock Fast Travel เราต้องอยู่แถวๆนี้ก่อนแล้วเนี่ย มันก็จะมืดแล้วนะครับ นั่นแหละครับ ดวงจันทร์ขึ้นแล้วครับ ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า อ๋อ ดวงอาทิตย์ตกแล้วนะครับ เอาละ เดี๋ยวครับบอลกันก่อน เพราะว่าบอลเราหมดพอดีเลยนะฮะ กลางคืนมันก็ลำบากแหละ เราไม่มีเตียงด้วยครับ กด B นะฮะ วางไม่ได้เหรอ โอเค เฮ้ย น้องช่วยตีด้วยป่ะ เฮ้ย เอาจริง โอ้ ดีอ่ะ เฮ้ย hang glider ว่ะ ดีอ่ะ ครับเอาไว้ก่อนแล้วกันครับ น้องน้องมาช่วยเร็ว มาช่วยเร็ว น้องน้อง อันนี้น้องมาช่วยแล้วใช่ไหมเนี่ย มันคือ ไอ้ที่ล่อนลงจากที่สูงใช่ไหม hang glider ที่จอมโจรคิดใช้บ่อยๆ เราจะได้เดินทางได้ง่ายขึ้น โอเค ครับ glider นะครับผม เราปลดล็อกของเพียบเลยว่ะ โอ้โห เรายังไม่ได้ทำธนูสักอันเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำธนูสักอันเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย เอาไว้ก่อนแล้วกันฮะ เปาเกียร์บิด เราต้อง craft ไอ้นี่ให้ได้นะฮะ เนี่ยครับ มัน craft ไม่ได้ครับผม ท่านผู้ชม มันไม่มีในช่องนี้ฮะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือว่าให้เราต้อง craft อันนี้ก่อน เปลี่ยนเป็นหน้า2เนี่ย เปลี่ยนกดเลข2เลข3ไม่ได้เหรอ กด B กด E หมุนเมาส์ลง ไอเวนเพิ่งรู้ <laughs> โอ้โห หมุนเมาส์ลง ก็ว่าทำไม่ได้ตั้งนาน โอเค น้องมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกันน้อง ว้าโห quest complete โอเค เนี่ย ในที่สุดเราก็สามารถเปลี่ยนม่อนได้แล้วเนี่ย เอาไก่ออก แกะมา โอ้โห เปลี่ยนม่อนได้สักที โอเค Asset Box and Summon Pal U Base Summon Pal ไว้ที่ base อ๋อ เฮ้ย มันใช้ fast travel ได้ด้วยเหรอ โคตรเจ๋ง ยังเจ๋ง เมนูกด V เพื่ออัปเกรด อัปเกรดได้ด้วย อ๋อ โอ้โห ใช้ Wooden Case นี่ Play Bed นะ แล้วตอนนี้เนี่ย Capture Lambon and EP Bonus โอเค ไป เดี๋ยวเราทำกะ เอ้า เราปาน้องออกมาเฉย โอเค กด F นะครับผม เดี๋ยวครับบอลกันก่อน เราขาดไม้เนี่ย ขาดไม้ครับ เฮ้ย ไอ้น้องนั้นมีแสงด้วยเหรอวะ อย่างดีเลย ผมจะ ครับ อันหนึ่งนะฮะผม กด B ก่อน หมุนเมาส์ นี่เลย เฟอร์นิเจอร์ นี่ ไฟครับ เร็วๆ มาช่วยกันเร็ว น้องไม่มาว่ะ อาจจะว่า เรียบร้อยนะครับผม คอมพีท โอเค ถึงเวลาตัดต้นไม้ละ โอ้ น้ำหนักเราจะเต็มแล้วเนี่ย เต็มครับ น้ำหนักเต็มแล้วเดินสโลว์ โอ้ ไม่โลเท่าไหร่นะเนี่ย ต่อได้ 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 เดินไม่ได้ <laughs> เดินไม่ได้ โอ้ ไม้มา ทำไงดีทุกคน เดินไม่ได้อะ นี่เป็นการขยับขยื่น โอเค แม็กเลยครับ ไอ้น้องไม่มาช่วยเราอะ น้องไม่มาช่วยเราอะ มันยืนดูเฉยๆเลยครับ เพราะว่าเรายังไม่สนิทกันเหรอ หรือยังไง มันต้องมีค่าความสนิทป่ะ ถ้าไอ้นี่ล่ะ ไอ้น้องนี่จะสนิทกว่าไหม ไอ้น้องนี่จะสนิทกว่าไหม เออ น้องมาช่วยว่ะ ไอ้ตัวนี้มาช่วยว่ะ เออ สบายเลย เออ น้องครับ อันนี้ไป เออ เดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อนนะ เออ ปล่อยให้น้องครับครับ โอ้โห ใช้แรงงานเป็ด <laughs> คนอื่นใช้แรงงานเด็กนะ เราใช้แรงงานเป็ด <laughs> ดูน้องเป็ดของเรา โอ้โห นี่ โอ้โห น้องค้าแบบ โอเคครับผมนะ ก็ตอนนี้เมื่อกี้ฮาร์ดดิสก์เต็มนะครับผม เมื่อกี้มีอีก quest หนึ่งนะฮะ ที่เราทำผ่านไปนะครับผม ก็คือสร้างไอเนี้ยนะครับผม แล้วก็เอาม่อน1ตัวมาวางไว้ แบบนี้ เห็นไหม เออ ว่ามันออกมาได้อีก1ตัวครับผม กด F ลิฟต์ได้เหรอ ว้า อะไรเนี่ย มันโยนได้เหรอ <laughs> มันโยนได้เหรอ เฮ้ย นี่มันไก่ย่าง ทำอะไรได้ เออ เอาล่ะ มีฟิกอีกอันหนึ่งคืออะไรวะ กด4ไม่ได้นะ เลข1 2 3 4นี่กดไม่ได้เลยนะฮะ โอเค แล้วผมก็ครับ อันนี้มา1อันนะผมตอนฮาร์ดดิสก์เต็มเนาะ เออ นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันมีไอ อาหารออกใกล้ๆเนี่ย ไอ้นกนี่มันจะไปเก็บเองเนี่ย เฮ้ย ใช้แรงงานนกดีกว่า ไม่ น้องชื่อ น้องเป็นเป็ดนะครับผม เอาละ นี่ฮะ น้องก็ใช้แรงงานทำคราฟบอลได้ด้วยฮะ โคตรดี เออ ไอ้น้องนี่มีประโยชน์มาก เห็นไหม ช่วยกันครับ ช่วยกันครับ ว้า โอเค นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้เราได้บอลอะไรครบแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปจับมอนกันต่อเลยนะฮะ โอ้โห quest ต่อไปคือ 5 ให้จับลิมบอล ลิมบอลคือตัวไหนเอ่ย เอาเด็ก เปิดเด็ก ลิมบอลคือแกะ อ๋อ จับแกะ5ตัวใช่ไหม อ๋อครับ เราไล่ quest ไปก่อนแล้วกันฮะ เดี๋ยวจะไม่ได้ quest ใหม่นะครับผม โอเคไหม จับแกะอีกตัวหนึ่งครับ ตอนนี้เรามี ตอนที่ฮาร์ดดิสก์เต็มเนาะ เราก็ไปเคลียร์ฮาร์ดดิสก์มาได้บอลมา 97 ลูกนะฮะ ไป craft บอลมา ยืนวน craft แล้วรอฮาร์ดดิสก์มันเคลียร์ก่อนนะ แวบ ลิมบอล 5 ตัว เราจับไปแล้ว4 ชึบ เรียบร้อย ผ่านอีกหนึ่ง quest นะครับผม ต่อไปให้ทำการ Increase you player level capture 30 ตัวที่ base โอเค ไม่ต้องไปไหนนี่ว่านะฮะ นี่ hang glider กด spacebar ใช้ได้เลยนะฮะ ครับ เก็บเก็บเก็บ เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บอีกกี่ตัว อีก3ตัว ไปไหนหมดวะ 0,000แล้วหรือไง โอ้เพียบเพียบเพียบ hang glider เอ้าน้องมาโจมตีมันเหรอ โอ้โหครับ น้อง ใช้แรงงานเป็ดครับผม เป็ดโจมตีครับ โอเค อีกตัวหนึ่ง โอเค 100% ครับตัวนี้ ผ่าน quest ไหม ผ่าน quest แล้วผม ต่อไปเป็น อัปเกรดฐานให้เกิดเลเวล7อัปเกรดฐานให้เป็นเลเวล7แล้วก็ challenge boss เอ้า โดน last shot <laughs> โดนน้องเป็ด last shot ครับ ให้เริ่มความช่ำชอง น้ำหนักเต็มครับ โยนอะไร โยนออกก่อนแล้วกัน ไม่ได้ใช้ โอเค เก็บวิวก่อนครับ อันนี้แมวครับ นี่แมว โอ้ level up รัวๆ เบอร์รี่เพียบ คือวนกลับมาเพื่อมาฟาร์มเบอร์รี่นี่เองฮะ ไอตัวนั้นเราไหวไหม เนี่ยมังกรเนี่ยเวล15เลยฮะ ไม่น่าจะสู้ไหวตอนนี้ เลเวล9อยู่ เฮ้ย ไม่แน่ ไม่แน่ แทงวิ่งเลย อุ้ย ครึ่งหลอด 0.33 อุ้ย มันดีดบอลกลับ โอ้โห น้องน้องยิงมันน้อง อุ้ยอู้หูตาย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  ตายแน่กูตายแน่ กลับมา อุ้ยอุ้ย โอ้โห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 ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ อย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่น เกือบตายหาเลย เราสร้างไว้ทำไมเยอะแยะปะ โอเคกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน เห็ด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  โอเค อะไรดีเนี่ย โอเคให้น้องกินข้าวด้วย น้องเป็ดของเรานี่คือสู้ชีวิต เก็บเวล 10แล้วครับผมตอนนี้ เวล10จากการจับตัวไก่นะฮะ จับตัวเวล1โอ้โหเว้ย ลิมบอลลิมบอล เฮ้ยเราอัพ stat point ป่ะ ขอเลือดหน่อยนะ ไปครับ สบายละ เดี๋ยวเราต้อง fast travel ไปเนาะ โอ้โหเรียบร้อย เราต้องอัพฐานให้เป็นเวล7โอ้โหผมว่าน่าจะเป็น quest ยากแล้วก็ challenge boss น่าจะเป็น quest ยากทั้งคู่เลยนะ โอเค เพราะว่าเหมือนจะว่าจะเป็น quest ที่ไม่มี quest ไม่มีต่อแล้วนะ น่าเป็น quest tutorial นะฮะ นี่เรายังไม่ผ่าน tutorial เหรอเนี่ย โอ้โหครับอะไรกันครับเนี่ย อ๋อนี่ไก่ที่เราไว้เฝ้าไว้นี่ ที่เราให้เฝ้าฐานเอาไว้ ไหนน้องเอาไปหาอะไรอ่ะ น้องเอาไปหากับข้าวนะครับผม โอเค อัปเกรดฐานกด V ครับ สร้าง wooden chest wooden chest wooden chest นี่ไง เราสร้างได้ละ โอเคกด F มาช่วย <laughs> ใช้แรงงานเป็ด <laughs> โอเค complete อันนี้ช่อง อันนี้ไว้เก็บของได้ใช่ไหม อ๋อฮะ สบายแล้วครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหครับ ไม้เบสบอล มีที่เก็บของละ แล้วก็จะอัปเกรดอันนี้ กด V อัปเกรด ต่อไปให้สร้างเตียงนะฮะ สร้างเตียง โอเค ต้องบิว เลือกสเปลชื่อว่าต้องมีอะไรมาวางเตียง ที่เรียบๆเหรอหรือว่าไง ไม่ใช่ครับ จะต้องมีอะไรก่อน นี่เนี่ยต้องมีฐานก่อนใช่ไหม ชัดเลยครับ เราต้องมีฐานเบสก่อนนะ กด B ฐาน นี่ครับ มัน เอาละ เสร็จแล้วก็สร้าง เนี่ยเตียงชัดเลย โอเค ช่วยกันกับน้องเป็ดนี่มันใช้แรงงานเป็ด ใช่ไหม นี่เป็นการใช้แรงงานเป็ด <laughs> กินแรงเป็ดด้วยอีกต่างหาก ชมว่า โอเคอัปเกรดฐานนะครับผม เลเวล 3 โอเค ต่อไปให้สร้างพาวเบส โอเคเนี่ยเดี๋ยว part นี้ไว้เพียงแค่นี้กันก่อนเดี๋ยวเจอใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม